อัปเดตรถเข้าใหม่ในสัปดาห์ที่ 2 ของงาน Motor Show นี้นะครับว่ามีรถคันไหนน่าสนใจกันบ้าง บอกเลยว่าคลิปนี้เข้ามาใหม่เพียบเลย ก่อนที่เราจะไปดูรถเข้าใหม่ผมขอฝากโปรโมชั่นสุดพิเศษดอกเบี้ย 1.79% สำหรับลูกค้าที่จองและออกรถกับเราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้น ใครกำลังมองหารถยุโรปไว้ใช้งานต้องจังหวะนี้เลยครับห้ามพลาด มาดูที่รถคันแรกนะครับ เป็น BMW 430i Coupe M Sport LCI ปี 2023 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยทีเดียว เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเท่านั้น warranty และ BSI เหลือถึงเดือน 7 ปี 2028 คันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วสวยทั้งภายนอกและภายในสภาพพร้อมใช้งานใหม่กริบ service ตามระยะขายเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้น ทั้งไมล์น้อยและสภาพสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้ และถ้าอยากได้ 430i ที่ราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็ต้องคันนี้เลยครับ 430i Coupe M Sport LCI เช่นเดียวกันปี 2021 ราคาเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้น warranty และ BSI เหลือถึงเดือน 2 ปี 2026 คันนี้สภาพก็สวยเช่นเดียวกันทั้งภายในและภายนอก แทบไม่มีริ้วรอยอะไรเลย สภาพพร้อมใช้งานเลขไมล์เพียง 82,000 กิโลสำหรับใครที่มองหารถสปอร์ตคูเป้แบบนี้ต้องเจ้ารุ่นนี้เลยครับ แล้วมาต่อกันที่ BM รุ่น 530e M Sport Plug-in Hybrid ปี 2018 คันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อมาแล้วรอบคันสวยจริงๆ ตัวจริงสวยมากๆ คันนี้เป็นรถศูนย์ BM Thailand เลขไมล์เพียง 69,000 กิโลเท่านั้น แต่งหล่อทั้งสีใหม่รอบคันและ part คาร์บอน ชุดแต่ง M Performance ทั้งภายในและภายนอก บอกเลยว่าสปอร์ตเร้าใจสุดๆ คันนี้ขายเพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นเอง แอบกระซิบเลยว่าคันจริงมันหล่อมากๆเลยทีเดียว มาต่อกันที่ซีรีส์5อีกสักคันอย่าง 520D Sport ปี 2018 คันนี้ก็เป็นซีรีส์5อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งประหยัดแล้วก็ทนอีกต่างหากมาพร้อมเลขไมล์ 87,000 กิโลเท่านั้น ออปชั่นจัดเต็มสภาพสวยครบพร้อมใช้งาน ขายเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นพลาดไม่ได้สำหรับซีรีส์5เครื่องดีเซลแบบนี้ แล้วมาที่ค่าย Mercedes-Benz อย่าง C350e AMG ปี 2023 เลขไมล์เพียง 58,000 กิโลเท่านั้น warranty เหลือถึงเดือน 12 ปี 2025 คันนี้ service ตามระยะสภาพใหม่ทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย ภายในตกแต่งด้วยความหรูหรา และออปชั่นจัดเต็มขายที่ราคา 1,990,000 บาทเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นรถซีดานยอดฮิตเลยสำหรับ Mercedes-Benz รุ่นนี้ ใครกำลังมองหารถไฟฟ้าอยู่ แนะนำคันนี้เลยครับ Volvo C40 Recharge Pure Electric ปี 2023 คันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่หน้าตาโมเดิร์นมาก ๆ มีทั้งความอเนกประสงค์และความหรูหราในตัว warranty เหลือถึงเดือน 1 ปี 2028 เลขไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าใช้น้อยมาก ๆสำหรับคันนี้ ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน และคันนี้ยังมีรับประกันคุณภาพตัวรถถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโล ฟรีค่าบำรุงรักษานาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโล และรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรือ 150,000 กิโล คันนี้ขายเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น และมากันที่รถไฟฟ้าสายมินิมอลอย่าง Tesla Model Y Long Range ปี 2023 ตัวนี้เลขไมล์เพียง 41,000 กิโลเท่านั้น สภาพนี่ใหม่มาก ๆ เลยทีเดียว ใครที่ชอบรถไฟฟ้า taste ดีมินิมอลต้องคันนี้เลย คันนี้รับประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนถึง 8 ปี หรือ 192,000 โล ขายเพียง 1,390,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้ถูกใจสายมินิมอลแน่นอน แล้วมาต่อกันที่รถ SUV อเนกประสงค์อย่าง Volvo XC40 R Design ปี 2019 คันนี้เครื่องยนต์เบนซินเลขไมล์ 69,000 กิโล คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมาก ๆ เป็นรถ SUV ที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป มีความอเนกประสงค์ และที่สำคัญมาพร้อมความปลอดภัยจัดเต็ม ขายเพียง 950,000 บาทเท่านั้น ราคาไม่ถึง 1 ล้านก็ได้ความปลอดภัยขั้นสุดจาก Volvo ไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอน
มาต่อกันที่รถ SUV อีกสักคันหนึ่งอย่าง BMW X3 xDrive M Sport ปี 2017 คันนี้เป็นรถ SUV คันหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีพื้นที่กว้างขวางและความอเนกประสงค์อย่างมากเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่เรียกได้ว่าใช้กันอย่างสบายใจ ทั้งแรงทั้งทน เลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเท่านั้น ออปชั่นจัดเต็ม คันนี้รับประกันบอดี้สวยไม่พลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก เซอร์วิสตามระยะขายเพียง 990,000 บาทเท่านั้น ใครมีงบไม่เกิน 1 ล้านนี้ต้องคันนี้เลยครับสำหรับ SUV อเนกประสงค์คันใหญ่สักคันหนึ่ง
ราคาสุดท้ายเป็นรถ cool ๆอย่าง Volkswagen Scirocco ปี 2012 คันนี้นี่ได้รับฉายาว่าถนนย่นกันเลยทีเดียว เลขไมล์ 137,000 โล มาพร้อมระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างที่รองรับสำหรับคนเท้าหนักขับมันมากครับสำหรับคันนี้ เจ้าของดูแลดีสุดๆ ขายที่ราคา 619,000 บาทเท่านั้น คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานพร้อมซิ่งจริงๆ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากโปรโมชั่นสุดพิเศษดอกเบี้ย 1.79%สำหรับลูกค้าที่จองและออกรถกับเรา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้น ช่วงสงกรานต์นี้ใครหารถยุโรปมือสองไปใช้งานสักคันต้องรีบแล้วนะครับ